สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะ อากาศติดลบค่ะ ดูที่พื้นสิคะ เป็นสีขาวเนี่ย แม่คะนิ้งนะคะ หนาวมากเลยค่ะทุกคน แต่ยังดีที่มีแสงแดดนะคะ อากาศดี กำลังเดินไปทำงานค่ะ เห็นนกไหมคะอยู่บนนั้น เฮ้นก เฮ้ย เฮ้ย นก เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสงดูสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ถึงแม้จะหนาว แต่พอมีพระอาทิตย์ ส่องแสงมาอย่างนี้ จะรู้สึกอุ่นขึ้นมาทันทีประมาณ สี่ห้าองศาเลยนะ โอ้สวยงามมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนี้เจ็ดองศานะคะทุกคน อากาศดีมากเลยเวลาอยู่แสงแดดเปรี้ยวเคยอยู่ตึกแถวนี้นะคะ เปรี้ยวอยู่ตึกหมายเลขสี่ค่ะ ตึกไหนนะ อ๋อ เดี๋ยวจะให้ดูอพาร์ตเมนต์เก่า เมื่อก่อนเปรี้ยวเคยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน นั่นตรงสีเหลืองๆนั่นเปรี้ยวก็เคยอยู่ เปรี้ยวอยู่ชั้นสามนะคะทุกคน เอ๊ะเมืองที่เปรี้ยวอยู่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่าสวยงามมากเป็นเมืองนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ เอ้ยพรวด ตอนนี้อากาศกำลังเริ่มดีแล้วนะคะ คนก็ตรงนี้จะเป็นที่ปั่นจักรยานนะคะ ตรงกลางเขาห้ามเดิน เปรี้ยวมัวแต่ถ่ายวิดีโอนะคะก็ลืมดู โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะ หนาวมือแล้ว เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นมาอย่างเงี้ย อากาศจะดีมากเลยนะคะ ทุกคนอบอุ่นมาก ตึกนี้เขาเรียกว่าก้ามลาสตอนนะคะ ตึกนี้จะมีแปดชั้นนะคะ ตึกพวกนี้เป็นตึกที่เก่าแก่มากนะคะ เปรี้ยวเคยอยู่ ค่ะตึก นี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วเปรี้ยวก็อยู่เคยอยู่ตึกข้างหลังซอยสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ดู คือ เปรี้ยวอยู่ที่นี่จนแบบว่าเปรี้ยวเปลี่ยนเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ดูอีกนะ ดูค่ะดูรถอันนี้ของเขาที่พนักงานเขาใช้ขับ ลูกค้าเปรี้ยวก็ทำงานที่นี่นะโอ้ยลมแรงมากเลยค่ะทุกคนสักครู่นะตึกนี้เปรี้ยวก็เคยอยู่นะคะเปรี้ยวเคยอยู่มา แล้วก็สุดซอยนี่เปรี้ยวก็เคยอยู่นะเดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ดูนะคะ คนดูสิคะ แต่ละซอยของเขา น่ารักมากเลย เขาจะมีติดกับแม่น้ำเนี่ยค่ะ เป็นแม่น้ำโมทาร่า เป็นแม่น้ำทะเลสาบค่ะ เห็นไหมคะ เดินไปนี่แค่ประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว เมืองที่พวกเราอยู่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบนะคะ ข้างในเล็กๆอะค่ะเปรี้ยวเคยอยู่มาก่อนนะคะ ทุกคนเปรี้ยวอยู่ชั้นชั้นบนสุดเลยค่ะ ทุกคนที่มีหน้าต่างแล้วก็ นี่ค่ะ แล้วก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ทุกคน ก็จะทานกลับไปเดินไปทานข้าวที่บ้านนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะเพราะเปรี้ยวเดินถ่ายรูปไปด้วย
เย็นเปรี้ยวก็เอาสิเอามาเฮ็ดเป็นอ่าผัด ผัดเส้นมังสวิรัติให้ลุงจ้ะ เนื้อถ้าเราหมักไว้ในตู้เย็นแล้วอ่ารสชาติเขาสิอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ เปรี้ยวก็เอามาคั่วนิดนึงกับน้ำมันนิดนึงอะจ้ะเปรี้ยวสิใส่ไฟอ่อนเด้อจ้ะเพราะว่าเนื้อเทียมเนี่ย เขาใส่ถั่วแล้วก็อ่าเขาสุกมาแล้วอะจ้ะเขาแค่ใส่ไฟอ่อนๆพอบ่ต้องใส่ไฟแรง ถั่วนี่เป็นบักถั่วเปรี้ยวซื้อมาจากร้านเอเชียจ้ะบักถั่วนี่เขานิยมอ่ากินเมล็ดข้างในเด้อจ้ะ แต่ว่าเปรี้ยวเอาลูกอ่อนๆแน่เพราะว่าเปรี้ยวกินเปลือกพร้อมเอามาผัดใส่กับ อาหารอร่อยดีนะคะเปรี้ยวคิดว่า คือถ้าเขาใส่บักเขือเทศลงไปตอนนี้เขาไม่ต้องเติมน้ำเนาะจ้ะเนาะเขาก็พอให้เขาค่อยๆสุกเอง เสร็จแล้วเปรี้ยวก็เอาอันพวกน้ำมันจาก เอ่อจากมาม่าใส่ลงไปนะจ๊ะเครื่องปรุงจากมาม่านะจ๊ะเนาะ เป็น มังสวิรัติ มาม่ามังสวิรัติแล้วก็ผักบรอกโคลีแล้วก็บักพริก แฟนเปรี้ยวเป็นคนกินเผ็ดนะจ๊ะ ลุงอ้วนไม่เผ็ดไม่กินนะคะ โอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะชอบเมนูของเปรี้ยวนะคะ สวัสดีค่ะ